เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับในช่วงเช้าวันจันทร์วันนี้นะครับก็หลายคนก็คงภารกิจนะครับในช่วงเช้าๆนะครับก็ขอให้ภารกิจด้วยความราบรื่นทั้งวันนะครับ มาถึงประเด็นร้อนนะที่ทางป้าแตนก็ได้มีการตอบประเด็นหลังจากที่ FC ได้ถามในช่วงของการไลฟ์สดช่วงหนึ่งนะครับเกี่ยวกับแอดมินนะแล้วก็แอดมินกับลุงและเรื่องนี้ป้าแตนก็ตอบชัดนะแอดมินก็เป็นลูกหลานคนหนึ่งนะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะวันนี้ก็คงต้อง เคลียร์ในโซเชียลนะจะเป็นอย่างไรนะทุกอย่างก็คือมโนขึ้นมาเองนะครับป้าแตนก็พูดชัดในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังคลิปนี้ก่อนก่อนที่จะฟังคลิปนี้นะครับก็ฝากเข้าไป อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ TP Skin นะครับของลุงป้าด้วยครับ
ป้าพูดเรื่องแอดเปรี้ยวหน่อยเขาลือว่ามีอะไรกับลุง <laughs> คุณรัตดานะป้าเอาโอเคโอเคนะป้าบอกให้นะคะทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากกับแอดเปรี้ยวนะคะนะไม่มีอะไรกับลุงแน่นอนนะไม่มีอะไรกับไผ่ด้วยนะมันเป็นเด็กดีไอ้เปรี้ยวนะคะอยู่บ้านก็ มาอยู่ที่นานะมีไอ้เปรี้ยวล่ะซักผ้าให้ป้านะป้ากับลุงซักชุดทำงานนะไม่ได้มีอะไรคิดเล็กคิดน้อยนะคะแล้วก็แอดมินน้อยก็เรารักเหมือนลูกเหมือนหลานนะไอ้เปรี้ยวก็เหมือนลูกเหมือนหลานนี่แหละมาทำงานกับป้าตั้งแต่ ปี63แล้วนะคะตั้งแต่ปี63ไอ้เปรี้ยวที่ทำงานตั้งนานแล้วนะคะนะตอนนี้มันโสดนะใครว่างก็หาแฟนให้หน่อยก็ได้จะยากอะไรล่ะใช่ไหมล่ะ มันมาใครมีเอ้ยอยากมีแฟนฝรั่งอะไรประมาณในต่างประเทศ <laughs> นะ ถ้าจะมีกับลุงไม่มีหรอกนะเพราะว่าอะไรจ่อยกับลุงอ่ะจ่อยกว่าป้าลุงก็ไม่เอาแล้วแหละอ้วนกว่าป้าลุงก็ไม่เอานะเพราะฉะนั้นลุงเอาหุ่นป้านี่แหละอย่าไปคิดอะไรกับเปรี้ยวเลย ทุกคนนะ อย่าไป <laughs> หลายคนก็เป็นห่วงแหละใช่ไหมล่ะคิดมากว่าป้ามานี่แล้ว นั่งกินข้าวด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆทุกคนก็สังเกตได้นั่งกินข้าวเนี่ยมันกินกันหลายคนนะ คนนั้นกินเสร็จก็ลุกออกคนนี้กินเสร็จก็ลุกออกอย่าไปคิดเยอะเลยนะคะดูที่ป้าป้ายังไม่คิดเลยทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมากๆนะคะ ก็มันมีคอมเมนต์มาก็ไอ้เปรี้ยวมันนิสัยดีนะมันนิสัยดีไม่กินไม่เที่ยวนะเพราะว่าอยู่กับป้าแต่ก่อนมันก็กินบ้างนะแต่อยู่กับป้าป้าบอกงดกินนะต้องเลี้ยงลูกให้ดี นะ ต้องเลี้ยงลูกให้ดีแอดมินน้อยมันต้องโตมาเป็นเด็กที่ดีแล้วก็ คือถึงแม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมล่ะ แต่ก็ต้องเลี้ยงลูกให้ดี การเลี้ยงลูกให้ดีทำยังไงต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกหนึ่งนะมีลูกยิ่งมีลูกสาว ไม่กินเหล้าสำมะเลเทเมาให้ลูกได้เห็นนะ ไม่ทำชีวิตตัวเองเละเทะป้าบอกแบบนี้ป้าจะสอนมันตลอดนะ ไม่ทำตัวเองเละเทะนะ เจอปัญหาอะไรก็ตามหรือน้อยใจอะไรก็ตามหรืออะไรก็ตามตัวเองก็ต้องไม่เละเทะให้ลูกเห็น จะต้องเป็นแม่ที่ดีให้ลูกได้เห็นมันจะได้เป็นต้นแบบ ให้ลูก นะคะ อยู่กับป้าไม่ต้องห่วงนะคะป้าสอนมันยิ่งกว่าอะไรนะคะ นะทำกับข้าวไม่เป็นอันนี้ก็ต้องทำเป็นนะทอดไข่เป็น นะซักผ้าซักอะไร ไอ้เปรี้ยวดูแลลูกตลอดตอนนี้นะคะจากที่ไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกทุกวันนี้ก็เลี้ยงลูกเอง นะก็ทำเป็นทุกอย่างทำเป็นทุกอย่าง นะมันก็เป็นช่วยงานป้าได้เยอะนะแล้วก็เป็นคนพูดตรงๆนะเปรี้ยวนะไม่มีความลับอะไร อย่าไปคิดกันมากนะคะทุกคนป้าก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานทุกคนนั่นแหละไม่งั้นป้าไม่เอามาอยู่ด้วยแล้วก็ไอ้เปรี้ยวได้อยู่กับป้านานมากนี่ปีที่3ปีที่4แล้วนะคะปีที่3ปีที่4ก็เจอปัญหาครอบครัวนะก็ ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันนะคะ นะพ่อเขาก็ดูแลลูกเหมือนกันนะแม่พีก็ดูแลหลานนะแม่พีก็ดูหลานเหมือนกัน ก็แฟนไอ้เปรี้ยวกับไอ้เปรี้ยวก็ช่วยกันดูเหมือนกันเพียงแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะทุกคนก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือดูลูกด้วยกันได้แต่ไม่อยู่ด้วยกันแต่ถ้าใครได้เปรี้ยวเป็นแฟนนะคะก็ติดต่อมาได้นะคะทุกคนเบอร์โทรนะ <laughs> นะใครอยากจะสนับสนุนนะแต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเรือพ่วงอยู่นะคะก็มีเรือพ่วงอยู่หนึ่งนะคะทุกคนกำลังน่ารักน่าชังเจียวนะคะ แซวเล่นแซวเล่นนะ ก็มันเป็นเด็กดีนะมันไม่ได้กินไม่เที่ยวนะ พ่อป้าไม่อนุญาตนะจะดื่มเหล้าดื่มเบียร์ป้าก็ไม่อนุญาตนะคะอ่ะนู่นนี่ไงนู่นนี่ก็จะไปให้ไปหาเมียใหม่นู่นนี่นะคะไอ้เปรี้ยวนี่มันไม่ใช่นะป้าบอกไม่ได้ถ้าไอ้นุทำนิสัยไม่ดีนะ ทำนิสัยไม่ดีป้าก็ไม่ให้เปรี้ยวเอาแน่นอนนะคะป้าจะบอกให้คนที่จะผ่านคนที่จะดูให้เปรี้ยวไม่ใช่แม่เปรี้ยวนะไม่ใช่ใครไม่ใช่เปรี้ยวนะป้าจะดูเพราะว่าอะไรทุกอย่างเนี่ยอยู่กับป้า ใครจะมาจีบไอ้เปรี้ยวมาอะไรเปรี้ยวต้องดูก่อนต้องผ่านก่อน ถ้านิสัยไม่ดีไม่เอาเพราะว่าอะไรไอ้เปรี้ยวมันก็ประมาณนี้ ต้องได้คนที่มาดูแลทั้งไอ้เปรี้ยวทั้งลูกได้นะอย่างไอ้นู่นเนี่ยยังดูแลไม่ได้ ตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยจะดูแลคนอื่นได้ยังไง ถ้าไม่ผ่านด่านป้าไม่ได้ ป้าต้องดูให้ก่อน มือก็โสดนะมือก็ไม่ได้นะคะ ป้ารู้จักนิสัยลูกหลานดีเพราะนั้นเดี๋ยวป้าหาใหม่ จะดูก่อน แอชชีตอะป้าแอชชีตก็เดี๋ยวไปเอาให้แมวกัดหมดสร้างวาเนี่ย อ่ะ ใช่ไหมป้าบอกว่าเรื่องผู้บ่าวเรื่องอะไรอย่าเพิ่งคิดต้องคิดเรื่องว่า ให้ลูกโตเต็มที่เลยนะคะเลี้ยงลูกตัวเองให้ดี นะแอดมินน้อยให้มันโตให้เข้าโรงเรียน ให้โตเป็นผู้ใหญ่ก่อนไอ้นู่นนิสัยดีแต่มันยังขี้เกียจอยู่มันยังขยันไม่เข้าตาป้า แต่มันก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่ขยันยังไม่เข้าตาป้าเพราะนั้นยังไม่ผ่านเกณฑ์ป้าพูดตรงๆเลยเวลาป้าพูดอะไรให้ใครป้าก็พูดตรงนี้แหละ นะ ได้ปรับตัวเอา ปรับตัวเอา แมนบอ ปานป้ามีลูกสาวแล้วเนี่ย <laughs> นะเอาจริงถ้าไอ้เปรี้ยวจริงก็ จะเที่ยวเป็นลูกสาวก็ยังได้นะเพราะอายุยังไม่เยอะนะไอ้เปรี้ยวมัน20กว่าๆยังไม่เยอะ ถ้าเป็นลูกสาวป้าก็ได้เหมือนกันแหละนะ ใช่ไหมล่ะต้องผ่านป้าก่อนนะแอดมินน้อยก็ถือเป็นหลานได้เลยให้เปรี้ยวเป็นลูก ป้าบ่นมันทุกวันนะ เรื่องผู้บ่าวนี่ห้ามคิดเลยคิดอย่างเดียวคือลูกต้องมาก่อนนะอย่าให้คนอื่นเขามองว่า เราโสดแล้วเราต้องมีแฟนเราต้องมีแฟนมันไม่ใช่ ความจริงผู้หญิงเราโสดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีแฟนดูแล ไปตลอดก็ได้บางทีมีแฟนมาสร้างปัญหาเข้ามาอีกใช่ไหมล่ะ อยู่คนเดียวอยู่กับลูกเนี่ยอย่างน้อยก็แค่ลูกขอตังค์ใช้ นะถ้ามีผัวขึ้นมาเนี่ยมีผัวขอตังค์ใช้อีกไปกันใหญ่เลย เรื่องไอ้เปรี้ยวอย่าไปคิดเยอะนะคะป้าเทียบเหมือนลูกสาวป้าเลยนะ มันเป็นคน สำหรับป้านะคะ มันเป็นคนซื่อสัตย์จริงๆที่ทำงานกับป้าไอ้เปรี้ยวนี่เป็นคนซื่อสัตย์กับป้ามาตลอดนะเรื่องเงินเรื่องทองนี่ป้าไม่ห่วงเลย อันนี้ป้าไม่ได้ชม ยังไงอย่างนั้นแต่ป้าบอกว่าไอ้เปรี้ยว เห็นป้าผอมมันจะผอมกับป้าไปถึงไหนเนี่ยนะ มันผอมเอาผอมเอา ประมาณมากินข้าวเยอะ ป้าว่าป้าผอมมันยังไม่เที่ยวไอ้เปรี้ยวผอมเลย ให้มันกินเยอะๆจะได้มีแรงไปเลี้ยงลูก นะ หนูชอบทำอาหารคนเรามันทำอาหารอย่างเดียวมันเลี้ยงเมียไม่ได้ ใช่ไหม อย่าส่งเสริม ทำอาหารอย่างเดียวมันเลี้ยงเมียไม่ได้นะมันต้องขยันด้วยต้องไม่อืดอาดนะความขยันอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไอ้มืดไอ้มืดขยัน ไอ้มืดขยัน แต่เก็บตังค์ไม่อยู่มันก็ไม่ได้ นะ ไอ้พวกนี้มันแน่ มันไม่ผ่านตาป้า นะคะก็เรื่องไอ้เปรี้ยวก็จบไปนะคะเรื่องไปจบไปแต่ถ้าใครอยากจะจีบก็ว่ากันไปนะแต่ยังไม่ให้นั่นน่ะต้องลองดูกันไป มีใครจะจีบป่ะเนี่ยไปนอนไปนอนมาสั่นว่า อันนี้ป้าพูดเรื่องจริงนะคะ ว่าหึงหวงลุงอะไม่มีหรอกเพราะว่าลุงอะไม่มีอะไร ถึงจะพูดกระเซ้าเย้าแย่กันไปก็ลุงก็แซวไปในคลิปในไลฟ์ประมาณนั่นแหละก็เป็นอะไรที่เอาเป็นสีสันกันไปนะส่วนไอ้วิวก็มีไอ้เต๋อเป็นแฟนแล้วนะคะเป็นลูกเป็นหลานทั้งนั้นแหละนะคนที่จะหวงก็เป็นไอ้เต๋อไปนะคะ ส่วนพี่ใหญ่พี่อะไรอีก พี่ละวันอ่ะพอให้จบทีเดียวเลยกันเอาให้จบทีเดียวเลยนะพี่ละวันก็เหมือนกันนะเขาก็อยู่ของเขานี่ไอ้นั่นไปอย่าไปคิดเยอะค่ะทุกคน ลุงไม่มีใครนะคะถึงไม่อยู่กับป้าก็ไม่มีใครหรอกนะเพราะว่าลุงกับแก รักลูกแกไม่อยากให้ลูกมีแม่ใหม่โอเคนะคะจบ
เสน สินรินทร์ สเตชัน